โควิดวันนี้ไทยพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม 13,816 ราย เสียชีวิตอีก 120 ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 13,816 ราย ผู้ป่วยสะสม 1,971,249 ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม 4,194,684 ราย เสียชีวิต 120 ราย เสียชีวิตสะสม 28,019 ราย หายป่วยกลับบ้าน 21,072 ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว 167,124 ราย